สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครูต้นไม้เช่นเคย วันนี้ครูต้นจะพาเด็กๆนะครับ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพุทธประวัตินะครับ ในวิชาพระพุทธศาสนา วันนี้เด็กๆจะมาเรียนเกี่ยวกับพุทธประวัติ พุทธะแปลว่า พระพุทธเจ้าของเรา ส่วนประวัติก็คือความเป็นมา รวมกันก็คือความเป็นมาของพระพุทธเจ้านะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ เด็กๆจะได้เรียนเกี่ยวกับพุทธประวัติคร่าวๆนะครับ ในความรู้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ไปกันเลยดีกว่าครับเด็กๆ พุทธประวัติ พระศาสดา พระศาสดาคือผู้ที่ก่อกำเนิดศาสนาพุทธขึ้นมาคือพระพุทธเจ้า นะครับ เดิมพระพุทธเจ้ามีพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ มีพระบิดาชื่อพระเจ้าสุทโธทนะ พระมารดาชื่อพระนางสิริมหามายา และมีพระชายาชื่อพระนางพิมพา นะครับ นี่คือพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้านะครับ พุทธประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้า ไปต่อเลยครับ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงประสูติเมื่อวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีจอ ณ สวนลุมพินีวัน นะครับ ประสูติได้ 7 วัน พระมารดาก็ทรงสิ้นพระชน เมื่อพระชนมายุได้ 16 ปีหรือ 16 พรรษา พระองค์ได้ทรงอภิเษกสมรสกับนางพิมพา ก่อนออกบวชเห็นเทวทูตทั้งสี่ มีคนเจ็บ คนแก่ คนตาย และเห็นสมณะนะครับ ก่อนออกบวชพระองค์ทรงเห็นเทวทูตทั้งสี่ พระนางพิมพาทรงประสูติพระราหุลวันที่พระพุทธเจ้าทรงออกบวช นะครับ ออกบวชเมื่ออายุ 29 ปีหรือ 29 พรรษา ทรงเสด็จออกบวชนะครับ หลังบวชแล้วได้เข้าศึกษาในสำนักดาบส บำเพ็ญทุกขกิริยา เป็นเวลา 6 ปี ทรงตรัสรู้เมื่อวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ปฐมเทศนาปัญจวัคคีย์ทั้ง5เมื่อวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน8หรือที่เด็กๆทราบกันคือวันอาสาฬหบูชา วันมาฆบูชาคือวันจาตุรงคสันนิบาต นะครับ วันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน3ทรงปรินิพพานเมื่อวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ตรงกับวัน ประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน เป็นไงบ้างครับเด็กๆวันนี้เรียนพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าของเรานะครับครูต้นหวังว่าเด็กๆจะสามารถนำความรู้นี้นะครับไปทำใบงานที่ครูต้นส่งมอบให้และหวังว่าเด็กๆมีความสุขในการเรียนวิชาพระพุทธศาสนา ในวันนี้กับครูต้นด้วยครับวันนี้ครูต้นขอกล่าวคำว่าจบบริบูรณ์ครับ